สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการฟุตบอลยูโร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างอังกฤษพบกับทางด้านเยอรมนี คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านอังกฤษนะครับ พวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านอังกฤษนะครับ อยู่ที่รายการฟุตบอลยูโร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ อังกฤษพบกับทางด้านเช็ก ผลคืออังกฤษสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเยอรมนีนะครับ พวกเขาชนะ แปด เสมอ เก้า และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเยอรมนีนะครับ อยู่ที่รายการฟุตบอลยูโร เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ เยอรมนีพบกับทางด้านฮังการี ผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านอังกฤษนั้นค่อนข้างดูดีกว่าทางเยอรมนีอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่อังกฤษต้องพบกับทางด้านเยอรมนี ผมมั่นใจว่าอังกฤษสามารถชนะทางเยอรมนีได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการฟุตบอลยูโร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสวีเดนพบกับทางด้านยูเครน คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านสวีเดนนะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม และแพ้ หก เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางด้านสวีเดนนะครับ อยู่ที่รายการฟุตบอลยูโร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ สวีเดนพบกับทางด้านโปแลนด์ ผลคือสวีเดนสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านยูเครนนะครับ พวกเขาชนะ ห้า เสมอ เจ็ด และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านยูเครนนะครับ อยู่ที่รายการฟุตบอลยูโร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ยูเครนพบกับทางด้านออสเตรีย ผลคือยูเครนแพ้ไปด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จาก สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านสวีเดนนั้นค่อนข้างดูดีกว่าทางยูเครนอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่สวีเดนต้องพบกับทางด้านยูเครน ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าสวีเดนสามารถชนะทางยูเครนได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกอส คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กนะครับ พวกเขาชนะ สิบหก เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ ห้า เกมรวดเลยครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กนะครับ อยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ เร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดูนาชาสกาสเตดาผลคือเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กสามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างโอลิมเปียกอสนะครับ พวกเขาชนะ สิบสาม เสมอ สี่ และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างโอลิมเปียกอสนะครับ อยู่ที่รายการนัดกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ โอลิมเปียกอสบุกไปเยือนทางด้านวอล์ฟสเบอร์เกอร์ผลคือโอลิมเปียกอสสามารถบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม ผมจึงขอมาดูสถิติ ห้า เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กนั้นมีฟอร์มที่ค่อนข้างดูดีกว่า แต่ถึงอย่างไรวันนี้จากการที่โอลิมเปียกอสต้องบุกมาเยือนทางด้านเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์ก ผมมั่นใจว่าทีมเยือนอย่างโอลิมเปียกอสสามารถชนะได้ ในคู่นี้ผมขอฟันธงว่าเร้ดบูลล์ ซัลซ์บวร์กเปิดบ้านแพ้ให้กับทางโอลิมเปียกอสด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ